สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับเรามาต่อการอ่าน สูตรโครงสร้างของสารประกอบประเภทเอสเตอร์ไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณจะเรียนโครงสร้างการอ่านของเอสเตอร์เนี่ยคุณต้องรู้จักเอสเตอร์ซะก่อนนะครับเอสเตอร์เนี่ยหมู่ฟังก์ชันของเขาโครงสร้างของเขาหน้าตาประมาณนี้ครับ R ขีด C double bond O แล้วก็ขีด O ขีด R อันนี้คือสูตรโมเลกุลของเอสเตอร์นะครับแต่สิ่งที่ผมซีเรียสและผมอยากจะให้พวกคุณรู้ก็คือว่าเวลาคุณมองโครงสร้างของเอสเตอร์เนี่ยคุณอย่ามองแค่ว่ามันเป็นเอสเตอร์เราต้องรู้ที่มามันด้วยว่าเอสเตอร์เกิดจากอะไรผสมกับอะไรนะครับจริงๆแล้วตัวเอสเตอร์ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ครับมันเกิดจากสองส่วนนะครับมาต่อประกบเข้าด้วยกันก็คือส่วนนี้มาจากคาร์บอกซิลิกและก็ส่วนนี้มาจากแอลกอฮอล์ฮะส่วนนี้มาจากคาร์บอกซิลิก R C A R B O X ผมเขียนแค่นี้พอนะผมขี้เกียจเขียน lic acid ไปนะคาร์บอกซิลิกกับส่วนนี้มาจากแอลกอฮอล์ นะครับมันมันมาต่อกันได้ยังไงพี่คาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์มาต่อเป็นเอสเตอร์ได้ไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับคาร์บอกซิลิกเนี่ยโดยส่วนโดยปกติเนี่ยโครงสร้างเขาจะเป็นอย่างนี้ R ขีด C double bond O แล้วก็ขีด OH ถูกไหมครับแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยคนปกติเวลาเขาวาดกันเนี่ยเขาก็จะวาดเป็น R ขีด OH หน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมนี่ผมว่าถ้าผมวาดแอลกอฮอล์แบบนี้เนี่ยนักเรียนจะสับสนอีกนะครับผมก็ขออนุญาตจับโครงสร้างของแอลกอฮอล์โครงสร้างนี้ flip สลับด้านซ้ายขวานะครับอ่าก็มันก็จะกลายเป็นหน้าตาประมาณนี้ H O ขีดแล้วก็ R นะครับเราอย่าลืมว่าสารเคมีเนี่ยมันเป็นสามมิติอยู่มันสามารถ flip โครงสร้างสลับไปสลับมาได้นะครับทีนี้พอผมเอาแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิกเนี่ยมารวมกันนะครับสองตัวนี้พอเจอกันเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีแบบผันกลับได้ นะครับกลายเป็นเอสเตอร์โดยฝั่งแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะ ดึง OH ออกนะครับจะเสีย OH ออกไปแล้วก็ฝั่งแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะเสีย H ออกนะครับถ้าใครไม่ไหวที่จะจำแบบนี้ว่าเฮ้ยคาร์บอกซิลิกเสีย OH แอลกอฮอล์เสีย H เนี่ยนะครับปกติรุ่นพี่ๆเขาก็จะมีเทคนิคการจำก็คือเขาจะจำว่า เสียยังไงก็ได้ให้มันได้เขาเรียกว่าให้มันเหลือ O ฝั่งละตัวก็ฝั่งนี้มี O สองตัวเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เลยเสีย OH ไปนะครับแล้วฝั่งนี้มี O อยู่แล้วตัวเดียวก็เสียแค่ H ก็พอนะครับเห็นไหมฮะฝั่งนี้คาร์บอกซิลิกเสีย OH ฝั่งนี้แอลกอฮอล์เสีย H นะครับพอมันเกิดปฏิกิริยาอย่างนี้มันจะได้อะไรเดี๋ยวผมทำให้ดูครับอันนี้ไม่ใช่มายากลนะครับนักเรียนดูนะครับอันนี้แอลกอฮอล์เอ้ยนี่คาร์บอกซิลิกใช่ไหมครับเสีย OH ออกมาจึ๊กแอลกอฮอล์เสีย H ออกมาชึบนะครับ H กับ OH ก็จะมารวมกันกลายเป็นน้ำ เอช ทู โอ นะครับแล้วก็ตัวแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิกที่เหลือก็จะมาต่อกันกรึบกลายไปเป็นเอสเตอร์นั่นเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาคาร์บอกซิลิกเจอกับแอลกอฮอล์ก็จะได้เป็นเอสเตอร์กับน้ำโดยอย่าลืมว่าคาร์บอกซิลิกเสีย OH แอลกอฮอล์เสีย H แล้วก็ได้เป็นน้ำออกมานะครับแล้วที่เหลือก็มาต่อกันเป็นเอสเตอร์นะครับถ้านักเรียนไม่ไหวจะจำนะครับให้นักเรียนจำว่าคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์เนี่ยเสียยังไงก็ได้ให้มันเหลือ O ฝั่งละตัวนะครับให้เหลือ O ฝั่งละตัวตรงนี้ก็ต้องเสีย OH ไงตรงนี้ก็ต้องเสีย H ไงให้มันเหลือ O ฝั่งละตัวอย่างนี้เป็นต้น นะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือ ปฏิกิริยาการเกิดเอสเตอร์นะครับถ้าเราเรียนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสมการนี้จะมีชื่อนะครับเขาเรียกว่า esterification นะครับพอเราเข้าใจแล้วครับว่าเอสเตอร์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับขั้นต่อไปก็คือนะครับเวลาเราได้สารที่เป็นเอสเตอร์มาเราก็ต้องอ่านชื่อเอสเตอร์ให้เป็นนะครับเพราะนั้นเวลานักเรียนได้สารที่เป็นเอสเตอร์มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาในสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือเขียนเป็นสูตรโมเลกุลมาให้เลยอ่าเขียนเป็นสูตรโครงสร้างมาให้เลย R ขีด C double bond O นะครับขีด O ขีด R เขาจะไม่แบ่งสีมาให้เหมือนผมแบบนี้ไม่มีทางเขาจะให้สีเดียวมาเลยนะครับนี่คือให้เป็นสูตรโครงสร้างมาสองก็คือให้เป็นสูตรโมเลกุลมาคือเขียนติดกันมาเลย R C O O R แบบนี้ก็จะมีอยู่สองรูปแบบหลักๆเป็นสูตรโครงสร้างกับสูตรโมเลกุลนะครับเวลานักเรียนได้เอสเตอร์มาเนี่ยนักเรียนก็ต้องแยกให้เป็นครับว่าฝั่งไหนมาจากแอลกอฮอล์ฝั่งไหนมาจากคาร์บอกซิลิกนะครับก็เวลาทำเห็นไหมครับนี่ถ้าเป็นสูตรโมเลกุลเนี่ยเอ้ยเป็นสูตรโครงสร้างเนี่ยเราจะแบ่งตรงนี้ออกเป็น C double bond O กับอีกซีกหนึ่งเป็น O นะครับแล้วถ้าเป็นสูตรโมเลกุลเราจะแบ่งระหว่าง O สองตัวตรงนี้นะครับแบ่งออก ฝั่งนี้ก็จะมาจากคาร์บอกซิลิกฝั่งนี้ก็จะมาจากแอลกอฮอล์นะครับเห็นไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์ นะครับฝั่งนี้ก็มาจากแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับซีกทางฝั่งนี้เลยนะครับ นี่นี่อันนี้มาจาก carboxylic acid ครับผม ตีนะครับเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับเวลานักเรียนได้โครงสร้างของสารมาคุณต้องแบ่งก่อนเลยว่าฝั่งไหนมาจากแอลกอฮอล์ฝั่งไหนมาจากคาร์บอกซิลิกนะครับพอคุณแบ่งเสร็จเรียบร้อยปั๊บทีนี้ทำยังไงต่อนะครับการอ่านชื่อการอ่านชื่อเนี่ยคือ มันผมจะพูดยังไงดีผมขี้เกียจจะไปนั่งก๊อปนะครับการอ่านชื่อของแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้มาแล้วนะครับตัวนี้มันมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเขียนเป็น pattern ใหม่ดีกว่าเวลาอ่านชื่อเนี่ยคุณสังเกตไหมว่าผมเนี่ยตั้งใจมากที่จะใช้ปากกาสีน้ำเงินกับฝั่งแอลกอฮอล์แล้วก็ปากกาสีส้มฝั่งคาร์บอกนะครับเพราะอะไรเพราะว่านะครับเวลาเขาอ่านเนี่ย เขาจะอ่านแอลกอฮอล์เหมือนเป็นกิ่งนะครับอ่านแอลกอฮอล์เหมือนกับแอลกอฮอล์เป็นกิ่งนะครับเริ่มอ่านจากกิ่งก่อน นะครับอ่าโดยทำไมต้องเอาแอลกอฮอล์เป็นกิ่งทำไมต้องขึ้นต้นด้วยแอลกอฮอล์ก่อนก็เพราะว่าแอลกอฮอล์มันขึ้นต้นด้วยตัว A ไงครับนักเรียนนะคาร์บอกซิลิกมันขึ้นต้นด้วย C เวลาเราอ่านเราก็อ่านเรียงตามตัวอักษร A มาก่อน C อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้อย่าเชื่อนะอันนี้ผมพูดเอง <laughs> คือคืออ่านแอลกอฮอล์ก่อนคาร์บอกอ่ะใช่นะครับแต่เหตุผลไม่ใช่เพราะเพราะว่า A มาก่อน C นะครับอันนั้นผมคิดเอาเอง <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าอ่านแอลกอฮอล์ก่อนนะครับอ่านแอลกอฮอล์ก่อน ฟืบอ่านะครับอ่านแอลกอฮอล์โครงสร้างส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ ให้คุณอ่านเหมือนกิ่งธรรมดา เช่นถ้าแอลกอฮอล์มีคาร์บอนตัวเดียวก็อ่านเป็นเมทิล คาร์บอนสองตัวก็อ่านเอทิลแบบนี้ครับ อ่านเป็นกิ่ง นะครับ อ่านเป็นกิ่ง อ่า คือการอ่านเป็นกิ่งนะครับ อ่านเป็นกิ่ง เช่นแบบคาร์บอนตัวเดียวก็เมทิลอะไรแบบนี้ M E T H Y L อย่างเงี้ยครับ อ่านเป็นกิ่งไปเลยนะครับ อ่านเป็นกิ่งไปได้เลยนะครับ ฝั่งแอลกอฮอล์นี่คืออ่านเป็นกิ่งไปเลยนะครับ มีคาร์บอนสองตัวก็เอทิล คาร์บอนสามตัวก็โพรพิลไปเลย แค่นั้นเลยครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนที่เป็น carboxylic acid นะครับ ส่วนที่เป็น carboxylic acid เนี่ย ส่วนสีส้มเนี่ยนะครับ ก็อ่านคล้ายๆกับ carboxylic acid นะครับ อ่า ปกติ carboxylic acid เนี่ย เดี๋ยวผมทวนให้ดูนะครับ carboxylic acid เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ เวลาอ่านเนี่ย เราจะอ่านเหมือนแบบเนี้ย ethanoate เห็นไหม ethanoic acid เห็นไหมเราจะเติมคำว่า oic acid เข้าไปนะครับ อ่า เราจะเติมคำว่า oic acid เข้าไป นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ถ้าเป็น อ่า E T H A N E ตัด E ออกเติม oic acid อ่า นะครับ ฝั่ง carboxylic acid เนี่ยคือเราก็จะอ่านเหมือน carboxylic acid ธรรมดานะครับ แต่ว่าเราจะตัด ic acid ออกนะครับ เราจะตัด ic acid ออก ไม่สวยปากกานี้ ปากกาสีดำดีกว่า ตัด ic acid ออกนะครับ ตัด ic acid เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวผิดพลาดไปลำบากนะครับ อ่า ตัดนี่ว่าแล้ว นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ตัด oic acid ออกนักเรียนครับ oic acid นะครับ ออก แล้วก็เติมคำว่า ate นะครับ เติม ate เข้าไป นะครับ เช่น ethanoic acid ก็กลายเป็น ethanoate อะไรแบบนี้ครับ อ่า นะครับ ethanoic acid ก็กลายเป็น ethanoate เออ oate oate แค่นี้ O A T E แล้วก็เติม oate เข้าไป อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะกลายเป็น ethanoate ประมาณนั้นนะครับ มาลองดูดีกว่านะครับ พูดตรงนี้แล้วมันสับสนนะครับ มันอ่านไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนชาวบ้านเขานั่นแหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โจทย์มันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ โจทย์เดี๋ยวโจทย์ในหนังสือเนี่ยมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ ก็คือผมไปดูเอเซอร์เนี่ยมันแทบจะไม่มีกิ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง นะครับเขียนวิธีการอ่านอีกแบบหนึ่งนะครับ ปกติถ้ามันมีกิ่งมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะอ่าน copy โครงสร้างเก่าๆของเรามาแล้วก็วางได้เลยนะครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของตัวโจทย์ ที่หนังสือแบบเรียนเขาแต่งมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเข้าใจเต้นะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> ปกติเต้ก๊อปวางก๊อปวางแล้วก็เปลี่ยนคำนิดเดียวนะครับ ก็อ่านแอลกอฮอล์เป็นกิ่งนะครับ แล้วก็อ่านโครงสร้างหลักเหมือน carboxylic acid เลยนะครับ แต่ว่าตัด oic acid ออกแล้วเติม oate เข้าไป นะครับ ทีนี้มาดูพร้อมผมครับ เวลาคุณเจอโจทย์เนี่ยเหมือนเดิมครับ คุณต้องแยก ให้ออกก่อน นี่นะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็ต้องดูครับว่าฝั่งนี้ นะครับมาจากแอลกอฮอล์ นะครับฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์ นะครับมีคาร์บอนตัวเดียวแล้วก็ฝั่งนี้นะครับมาจาก carboxylic acid นะครับอ่ามาจากคาร์บอก นะครับมีคาร์บอนตัวเดียวเหมือนกันปกติ carboxylic acid ที่มีคาร์บอนตัวเดียวเนี่ยเราจะอ่านชื่อว่า methanoic acid เห็นไหมครับเราจะอ่านว่า methanoic acid แต่ให้นักเรียนตัด oic acid ออกแล้วเติม โอ เอช เข้าไปแทน เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณอ่านเนี่ยคุณก็อ่านเริ่มต้นจากแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็มาอ่านฝั่งนี้นะครับก็เราก็จะอ่านสารตัวนี้ว่าแอลกอฮอล์คาร์บอนตัวเดียวเราอ่านเป็นกิ่งนะครับอ่านว่าเมทิล เมทิลแล้วก็ methanoic acid เปลี่ยนเป็นเมทานโอเอต อืมเรียบร้อยเห็นไหมครับก็ไม่ได้ยากอะไร นะครับตัวต่อไปนะครับก็ทำแบบเดียวกัน ตัดตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์ฝั่งนี้มาจาก carboxylic acid นะครับฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์ มีคาร์บอนตัวเดียวนะครับฝั่งนี้มาจาก carboxylic acid มีคาร์บอนสองตัวปกติคาร์บอกซิลิกที่มีคาร์บอนสองตัวเราก็จะอ่านว่า ethanoic acid อ่า ethanoic acid แต่เราบอกแล้วว่าพอกลายเป็นเอสเตอร์เนี่ยเราจะตัด ic acid ออกครับเติม โอ เอช นะครับมันก็จะอ่านว่าฝั่งนี้อ่านเป็นกิ่งนะครับอ่านแอลกอฮอล์เป็นกิ่งก็จะอ่านว่าเมทิล นึกว่าปากกาแดงแล้วเมื่อกี้เมทิล เมทิลแล้วก็ ethanoic acid ก็กลายเป็นเอทานโอเอต อืมเห็นไหม ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับคนที่พอจะอ่านคาร์บอกซิลิกได้แล้วตัวนี้ก็ต่อยอดได้ง่ายนะครับตัวต่อไป ตัวนี้ก็ตัดตรงนี้ออกครับ ฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์อุ้ย นะฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์นะครับฝั่งนี้มาจากคาร์บอกซิลิก อ่าแอลกอฮอล์ มีคาร์บอนสองตัวนะครับแล้วก็ carboxylic acid เนี่ยมีคาร์บอนสองตัวเหมือนกัน ก็จะกลายเป็น ethanoic acid นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัด ic acid oic acid ออกเติม โอ เอช เข้าไป นะครับเติม โอ เอช เข้าไป อ่าเรียบร้อยแล้วก็อ่านชื่อธรรมดาครับฝั่งนี้ก็อ่านเป็นกิ่งคาร์บอนสองตัวก็อ่านว่าเอทิล นะครับแล้วก็ ethanoic acid ก็กลายเป็นเอทานอเอต เรียบร้อยเห็นไหมครับตัวต่อไป ตัดโครงสร้างก่อน นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้มาจาก carboxylic acid ฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์มีคาร์บอนสามตัว นะครับมีคาร์บอนสามตัวฝั่งนี้มาจาก carboxylic acid มีคาร์บอนสองตัวเขาอ่านว่า ethanoic acid นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นเอสเตอร์เนี่ยเราจะตัด oic acid ออกปึ๊บแล้วเติม โอ เอท เข้าไป อืมเรียบร้อย ก็อ่านธรรมดาอ่านเป็นกิ่งก่อนคาร์บอนสามตัวมีเทนอีเทนโพรเพนก็เป็นโพรพิล โพรพิลแล้วก็เอทานอเอต อืมเห็นไหมครับไม่ได้ยากสบายๆนะครับ แล้วก็โอ้โหข้อห้ากับข้อหกนี่ไม่สบายเลยครับ <laughs> ข้อห้ากับข้อหกนี่ไม่สบายเลยครับก็คือ ตัวนี้เนี่ย นะครับมันต้องจำโครงสร้างตัวนี้มีโครงสร้างเฉพาะ นะครับใครเป็นทรงเป็นสิวเนี่ยตัวนี้ก็ต้องรู้จักไว้บ้างนะครับก็เรียก benzoic acid นะครับจริงๆตัวนี้ มาจากโครงสร้างของแอลกอฮอล์มีชื่อว่า benzoic acid เดี๋ยวเต้วาดสูตรของ benzoic acid เต็มๆให้ดูนะครับ benzoic acid หน้าตาของเขาประมาณนี้เป็นวงหกเหลี่ยมครับข้างในมีพันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไม่สวยเลย อ่าแล้วก็ double bond O อย่างนี้ แล้วขีด โอ เอช ออกมานี่ครับนี่คือหน้าตาของ benzoic acid อ่า benzoic acid นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนื่องจากมันมาจากคาร์บอกซิลิกไงคุณก็ตัด oic acid ออกเติม โอ เอท เข้าไป นะครับอ่าก็จะกลายเป็นเบนโซเอตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอซีกที่มาจากแอลกอฮอล์นี่ นะครับซีกที่มาจากแอลกอฮอล์ นะครับมันก็จะมีคาร์บอนแค่ตัวเดียว อ่าเรียบร้อย เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า เมทิล นะครับแอลกอฮอล์อ่านเป็นกิ่งนะครับแล้วก็เบนโซเอตก็กลายเอเบนโซอิก acid ก็กลายเป็นเบนโซเอต เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแล้วก็ข้อที่หกก็เช่นกันนะครับเป็นโครงสร้างเฉพาะ นะครับโครงสร้างตรงนี้เนี่ย เขาชื่อว่า salicylic acid นะครับใครที่ลืมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเต้ทบทวนให้ นี่ครับ ซีกฝั่งนี้มาจากแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้มีคาร์บอนตัวเดียวนะครับแต่ว่าซีกฝั่งนี้เนี่ยมาจาก carboxylic acid นะครับก็จะเป็น อ่าแล้วก็มี OH มันจะคล้ายๆกับ benzoic acid นะครับแต่ว่ามันจะมี OH เพิ่มมาตัวหนึ่งเนี่ยครับเขาเรียกว่า salicylic acid อ่านะครับแล้วก็ ตัด ic acid ตรงนี้ออก นะครับแล้วก็เติม โอ เอช เข้าไป salicylate ก็จะกลายเป็น ฮะ ตัดเติม เอ ที อี เฉยๆครับตัวนี้ อ่าเติม เอ ที อี อ่า salicylate ไม่ต้องนะฮะ salicylate เอ ที อี เออมันแปลกเว้ย เออทำไมหนังสือสสวทมันเขียนว่าเติม โอ เอช วะ ผมไม่ค่อยคุ้นน่ะปกติผมเติม ate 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 เฉยๆ แต่แบบหนังสือเขาเขียน โอ เอช ก็ต้อง โอ เอช ตามเขานะมันขัดใจยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> เฮียขัดใจชิบหายเลย มาไม่เป็นไรตามเขาตามเขาไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ ที อี อ่าตัด ic acid ออกเติม ate เข้าไป ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเมทิล ตัวนี้ผมมีปัญหาสุดเพราะปกติผมจะอ่าน อีกแบบหนึ่งนะครับผมจะอ่านอีกแบบหนึ่งมัน มันกระชับกว่านี้มันแบบมันง่ายกว่านี้มันง่ายกว่านี้เยอะเลยแต่เออ เฮ้ยเขาให้อ่านอย่างนี้ก็อ่านอย่างนี้เหี้ยเมทิลแล้วก็ salicylate อืมเมทิล salicylate ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่าน ตามเขา <laughs> เออจริงๆเนี่ยการอ่านชื่อเอสเตอร์ผมอัดไปแล้วอีกตอนหนึ่งนะแล้วก็ผมเห็นว่า ช่างใจจริงเอายังไงดีวะ จะเอาแบบที่เราไปหามาหรือเราเอาแบบเอาแบบตรงหนังสือเป๊ะ ก็ชั่งใจอยู่ว่าเอาไงดี เอาแบบตรงหนังสือเป๊ะดีกว่าเพราะว่ายังไงยังไงมันก็ ไม่มีผลกระทบเวลาเราไปสอบเออ ผมเน้นสอบเป็นหลักนะครับอย่างอื่นจะถูกจะผิดไม่ต้องสนใจเน้นสอบก่อนสอบได้ก็คือผ่านนะจะถูกจะผิดอีกเรื่องนึง <laughs> มาทีนี้หน้าที่เด็กตัวน้อยครับข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ด สิบสองนะครับอันนี้ลองทำเองเนาะ ลองทำเองซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ stop stop วิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ลองทำเองเนาะนะครับเจ็ดถึงสิบสองเนาะแล้วก็ค่อยเปิดมาดูเฉลยนะครับแต่ว่าเต้เนี่ยน้องเต้จะเฉลยไปเลยนะครับเต้จะเฉลยไปเลยเนาะ แต่เต้จะแยกสีปากกาให้นะครับ ฝั่งที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยโพรพิล แล้วก็เมทานโอเอตนะครับก็คือคาร์บอนตัวเดียวแหละ เมทานโอเอตก็มาจาก methanoic acid ซึ่งมีคาร์บอนตัวเดียวตรงนี้ก็ต้องเป็น H นะ แล้วก็โปรมีเทนอีเทนโปรเพนโปรก็คือสาม ฝั่งแอลกอฮอล์ก็ต้องมีสามคาร์บอน ก็ประมาณนี้เสร็จแล้ว นะครับตัวต่อไปอันนี้ต้องต้องต้องทำเองก่อนเว้ยทำเองก่อนแล้วค่อยดูเฉลยเข้าใจไหม ถ้าคุณเปิดดูเฉลยเร็วคุณจะดราม่าอีกคอมเมนต์อีกเออพี่เต้เฉลยเร็วจัง ก็กูให้ทำเองก่อน <laughs> กูให้ทำเองก่อนแม่ถ้าไม่ทำแล้วแบบกูจะให้ทำทำไม เนี่ยมา เมทิล แม่งเตือนด้วยความหวังดีมึง เมทิลบิวทาโนเอตนะบิวบิวคือสี่ สอง สาม สี่ไม่ช่วยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่เลขคู่ต้องหงายขึ้นเลขคี่ต้องหงายลงไม่เทคนิคของผมผมชอบเอาไอ้ double bond O เอาไว้บนผมไม่ชอบให้มันห้อยตรงเตงเด็กมันชอบมาวาดรูปอะไรต่อทุเรศทุลังไม่เอา นี่ but มีเทนอีเทนโปรเพนบิวเทนใช่ไหม แล้วก็เมทิลก็คือแบบฝั่งแอลกอฮอล์มีคาร์บอนตัวเดียวก็เสร็จโคตรง่ายครับน้องๆโปรพิลมีเทนอีเทนโปรเพนโปรเลขคี่ ต้องคว่ำ นี่แล้วก็ H H ก็คือคาร์บอนสองตัวจึ๊กเสร็จแล้วเอทิลโพรพาโนเอต นะครับเอทิลเบนโซเอตเฮ้ยเบนโซเอตคือ benzoic acid ต้องวาดเบนโซอิกก่อน จำได้ป่ะ benzoic acid หน้าตาอย่างนี้ ต้องจำนะครับ benzoic acid กับ salicylic acid เนาะ นี่ใช่ป่ะ แล้วก็เอทิล จุ๊กกุ๊กกุ๊กสองตัวจบแล้วเอทิลเบนโซเอต ต้องไปจำเบนโซเอต benzoic acid กับ salicylic acid ให้ได้นะเดี๋ยวดูให้นี่นี่ benzoic acid หน้าตาแบบนี้นะ salicylic acid หน้าตาแบบนี้เนาะต้องจำให้ได้นะจ๊ะสองตัวนี้คือแบบ เจอในข้อสอบเยอะมากๆเลยเจอในข้อสอบเยอะมากถ้าไม่จำก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เบนโซเอตก็ตัวเดิมอะเบนโซเอตก็ benzoic acid อะ แล้วก็เบนโซเอนโพรพิล pro ก็คือมีเทนอีเทนโพรเพน pro คือสาม หนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วโพรพิลเบนโซเอตใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายบิวทิลซาลิซิเลตซาลิซิเลตก็มาจาก salicylic acid salicylic acid ก็หน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วก็บิวมีเทนอีเทนโพรเพนบิวเทนบิวคือสี่ ชึบ ครบเอบิวทิลซาลิซิเลต อู้เสร็จแล้วไม่ยากนะครับอันนี้คือเวอร์ชั่น อ่านตามหนังสือสสวทจ้า <laughs> อ่านตามหนังสือสสวทจ้าถ้าใครอยากได้เวอร์ชั่นที่แบบ มันง่ายกว่านี้เนาะ ทักแชทส่วนตัวก็ได้ ดูวิดีโอนี้เสร็จทักแชทส่วนตัวมาเดี๋ยวผมจะส่ง วิดีโอเวอร์ชั่นที่เป็น ง่ายกว่าอันนี้อีกคือมันทำได้เหมือนกันทำได้เร็วกว่าด้วยแล้วก็ง่ายแล้วก็ตรงนะครับกว่าไอ้ตัวนี้เยอะ <laughs> แต่ต้องส่งในแชทส่วนตัวเท่านั้นส่ง เป็นคลิปแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่านะครับไปแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับเราจะมาจบการอ่านชื่อของเอมีนกับเอไมด์กันนะครับแล้วก็จบการอ่านชื่อแล้วก็จะได้ขึ้นไอโซเมอร์กันต่อลาไปแล้วอย่าลืมฝึกซ้อมเยอะๆสวัสดีครับ